สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนแบต ของ แบตหรือว่าถ่านนั่นเองนะ ของรีโมทรถยนต์ Vios Gen 3 นะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ CR1620 นะครับ เป็นลิเธียม 3 โวลต์นะครับ เริ่มแรกก็แกะนะครับ แกะฝาออกก่อน โดยใช้เหรียญบาทนี่แหละ เสียบเข้าไปแล้วก็บิดนิดนึงแกะออกมาครับ แกะออกมาเราจะเห็นว่ามันมีโมดูลนี่อยู่นะครับ ถ่านอยู่ข้างใน ส่วนปุ่มก็2ปุ่มนะ ปุ่มนี้ไม่ต้องกลัวสับสนนะครับ เพราะว่า ถ้าใส่ผิดทางมันจะไม่เข้านะ เราก็ เนี่ยใส่ไป ไม่มีหลงนะ ถ้าใส่ไม่ถูกก็ไม่เข้า ใส่มาทางนี้ก็ไม่ได้ เนี่ยไม่เข้า ใส่มานี้นะ วางไว้ก่อน ทีนี้2มันจะมีที่ให้แกะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น บ่ายตรงนี้ เราก็ แกะเลย แกะนะ เอามือหนึ่งสอดฝั่งนี้ มือหนึ่งก็แกะฝั่งนี้ออกมาอย่างนี้ นี่นะ มันจะแยกกันอยู่ จับฝั่งนี้ไว้ นะครับ อย่าใช้ของแข็งไปแกะนะ เดี๋ยวจะแตกซะเปล่าๆพอแกะเสร็จก็ ดันอันนี้ออกมา ดันออกมา นี่นะครับ แบบใหม่ของเรา นี่นะครับ CR1620 3V Panasonic นะครับ ทางที่ดีนะ ก็ แกะออกมา นี่นะครับ คือเราพยายามจะใช้มือจับ มันจะมีความชื้นนะครับ ทางที่ดีอย่าใช้มือจับ ดันเข้าไป มือเรามีความชื้นนะ ดึงเข้าไปเสร็จก็ วางลงบนนี้ แล้วก็ปิดฝาเลย เสร็จเรียบร้อยนะ ปิดฝา รุ่นนี้จะไม่มีไฟนะครับ เราจะกดมันก็ไม่เห็นไฟนะ เสร็จแล้วก็ วาง ฝั่งปุ่มเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ ปิดฝานะ กดเข้าไป วางให้ตรงแล้วก็กดเข้าไป นี่นะครับ ครับก็เป็นอันเสร็จพิธีนะ แบตเตอรี่นี้ ก้อนละประมาณ 30-40 นะ ผมซื้อมา นี่นะ 5 ก้อนเนี่ย แค่รวมส่งแล้วประมาณ100นะ ไม่แพง ถ้าเราไปเปลี่ยนที่ร้านเนี่ย ก็น่าจะโดน100นะ เป็นอย่างน้อยนะ ก็ซื้อมาเปลี่ยนเอง ถ้าซื้ออันเดียวก็ 30 บาท 40-50 นะ ไม่แพงครับ ก็เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ เรียบร้อยนะครับ ใครจะลองทำดูก็ สามารถทำได้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ